วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ในเช้าวันนี้อากาศสดชื่นนะครับ เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าในบูชาขอบพระคุณกันแล้ว เป็นเรื่องราวที่ นักบุญเจมส์หรือจาคอบนั้นได้เขียนเตือนสติเป็นภาคปฏิบัติอย่างแท้จริง เพราะว่าท่านไม่ได้เขียนถึงหลักทางทฤษฎี อันนี้มีแน่นอน แต่ว่าจะลง มาภาคปฏิบัติในชีวิตจริงได้อย่างไรจึงเตือนสติ บรรดาประชาสัตบุรุษในเวลานั้นและถึงเวลานี้กับพวกเราทุกคนซึ่งเป็นสภาพจริงที่เกิดขึ้น ดังที่เคยกล่าวไปแล้วนะครับ ใน จดหมายนักบุญเจมส์นั้นแบ่งเป็นห้าบทดังที่บอกวันนี้เรามาบทสุดท้ายแล้วจนถึงสุดสัปดาห์นี้แหละจนถึงวันเสาร์เราก็จะจบบทที่ห้าวันนี้ พูด ด้วยเรียกว่าเป็นภาคปฏิบัติโดยเฉพาะเตือนสติเรื่องการแบ่งปัน ต่อทุกคนด้วยความห่วงใยคริสตชนจะต้องมอบให้ กับทุกคนโดยเฉพาะ เตือนสติผู้ที่มีมาก ต้องเจือจุนเอื้ออาทรต่อผู้ที่มีน้อย กล่าวคือพูดง่ายๆก็คือเตือนสติผู้ที่ร่ำรวย นั่นเองผู้ที่มั่งคั่ง ผู้ที่ได้รับพระพรมามากมายจะต้องทำอย่างไร ด้วยเหตุนี้แหละวันนี้ จึงเป็นข้อคิดที่เราจะต้องคิดกันมีใครบ้าง ที่ไม่อยาก ไม่อยากร่ำรวย ที่เราทำงานทำทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ที่เราเรียนที่ประกอบอาชีพทำธุรกิจต่างๆทุกคนก็อยากจะร่ำรวยด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าว่าในบรรยากาศสมัยนั้นนะครับ ใน บรรยากาศของ สังคมชาวยิวโดยเฉพาะอย่างนั้น มีช่องว่าง ระหว่าง คนร่ำรวยกับคนยากจนนี่มากทีเดียว และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบ่งชนชั้นวรรณะ แบ่งเขาแบ่งเรา ดังนี้เจมส์จึงเตือนสติอย่างมากทีเดียว กล่าวคือ เอ่อเราต้องดูนะครับแม้กระทั่ง โซโลมอนเอง เริ่มต้นก็ดีอยู่หรอกแต่ตอนหลังด้วยความมั่งคั่งแล้วลืมตัวเอง และที่ลืมตัวเองนั้นไม่ใช่เลยหรอกครับ ก็คือไปเอารัดเอาเปรียบคนจน คือที่ร่ำรวยขึ้นมานั้นเพราะว่าไป กดขี่ข่มเหง รีดภาษีจาก คนยากจน เกิดขึ้นตั้งเป็นหลายพันปีที่แล้วมาแล้ว บรรยากาศแบบนี้ก็ยังเกิดขึ้นในวันนี้ ฉะนั้นคนที่มั่งมีที่ร่ำรวยนั้น เขาก็ยังหาทางที่จ่ายน้อยที่สุด โดยเฉพาะเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆและและก็ให้คนที่หาเช้ากินค่ำให้มนุษย์เงินเดือนได้เป็นคนที่ จ่ายภาษีต่างๆแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้เป็นเรื่องราวทางพระคัมภีร์ได้เตือนใจเราตั้งแต่หลายพันปีที่แล้ว ขณะนี้ ที่เจมส์ได้เตือนสตินั้นเราพ่อเองอยากจะทำความเข้าใจนะครับความมั่งคั่งร่ำรวย การกินดีอยู่ดีการมี ทรัพย์สมบัติมากนี้ต้องถือว่าเป็นพระพรพระเจ้า พระเจ้านั้นไม่ได้ไม่ได้เอ่อเรียกว่าประนามพระเจ้าอวยพร คนที่มี ความมั่งคั่ง หรือว่ามีอาชีพการงานที่ดีนั้น แต่ทว่า เราต้องคิดตลอดเวลานะครับ ความมั่งคั่งสมบูรณ์ความร่ำรวยในชีวิตนั้น ต้องควบคู่เสมออันนี้พ่ออยากขีดเส้นใต้พร้อมไปกับ ความรับผิดชอบต่อสังคม ต่อเพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะคนที่ด้อยโอกาส คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากและนี่แหละก็คือเป็นเจตนารมณ์ของ พระวรสารถึงข่าวดีที่พระเจ้าจะบอก ฉะนั้นพระศาสนาจักรเองยืนยันตลอดเวลาเราต้องยืนอยู่ข้างคนยากไร้คนตกทุกข์ได้ยากคนด้อยโอกาส แต่ขณะเดียวกันพระศาสนาจักรก็ไม่เคยบอกเลยครับว่าเราเราไม่สนใจคนร่ำรวยเราเราทุกคนเป็นบุตรพระเจ้าเท่าเทียมกันแต่จะทำอย่างไร ที่จะทำให้สังคมนั้นอยู่กันอย่างสันติสุข ดังนี้ก็มีตัวอย่างมากมายทีเดียวนะครับในพระวจนะของพระเจ้าโดยเฉพาะเราจะเห็นบรรยากาศ ถ้าเราได้อ่านดีๆหนังสือกิจการอัครสาวกที่บันทึกโดยนักบุญลูกา จะเกิดแรงบันดาลใจอย่างมาก มีบุคคล จำนวนมากทีเดียวที่เขามีทรัพย์สินเงินทองมีที่ดินมีทรัพย์สมบัติเขาทำอะไรเขาแบ่งปัน อย่างเช่นนักบุญบานาบัสเนี่ยน่าทึ่งมาก เป็นเรียกว่า เศรษฐีที่ดินแหละมีทรัพย์สมบัติมากมายที่ไซปรัส เมื่อท่านมาเป็นคริสตชนท่านอยู่ร่วมกับคริสตชนท่านได้ขายทุกอย่างแล้วมาวางไว้เป็นกองกลาง แล้วก็ไปแจกจ่ายให้ทุกคนกินดีอยู่ดี ดังนี้เราเองอาจจะไม่ได้ไปเปรียบเปรียบเทียบถึงขั้นนั้นหรอกแต่บรรดานักบุญสำคัญสำคัญที่เราได้ฟังเรื่องราวมามากมายทีเดียวอย่างเช่นเซนต์แอนโทนีที่เป็นมหาธิการ เป็นนักพรตนั้นท่านก็ได้ทรัพย์สมบัติมามากมายทีเดียว ท่านก็ เอามาวางไว้หลังจากที่ท่านได้รับมาแล้วก็แจกจ่ายแบ่งปันกัน นักบุญฟรานซิสอัสซีซีไม่ต้องพูดถึงเลย บิดาของท่านเป็นพ่อค้าขายผ้า มหาศาลทีเดียว ท่านก็เอามาแจกจ่ายคนจน ดังนี้แหละเป็นลักษณะของชีวิตคริสตชนที่แท้จริง น่าชื่นชมนะครับที่ต้องพูดกันตามตรงว่าในบรรยากาศของความเป็นไทยของเราเนี่ยใจกว้าง คนไทยนี่ชอบทำบุญทำทาน พ่ออยากระบุอยากจะเอ่ยชื่อมากแต่ต้องขอสงวนไว้จริงๆเพราะว่าชื่นชมกับคริสตชนไทยเนี่ย หลายคนเป็นคนที่ใจกว้าง เขามีกินมีอยู่อย่างดีเขาก็เผื่อแผ่เขาทำบุญจำนวนมากมายทีเดียว มีหลายคนที่พ่อภาวนาให้บุคคลเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา ที่เขา รู้สึกว่าไม่ได้เก็บไว้เขามีแล้วเขาก็แบ่งเขาช่วยคนที่เดือดร้อนทุกข์ร้อน บางคนที่ใจกว้างใครเดือดร้อนมาเราก็เขาก็ช่วยไป ดังนี้เห็นจำนวนมากๆทีเดียวนะครับเราพ่อก็ขอสงวนชื่อไว้ก็แล้วกันเพราะว่ารู้จักหลายบุคคลเวลาพบไม่ว่าจะเป็น ในเขตศาสนาปกครองใดหรือว่าวัดใดหรือคณะนักบวชที่ ลำบาก ก็ก็ให้ ดังนี้เป็นต้นนี่สมกับเป็นผู้ที่ต้อง ยกย่องเชิดชูที่ที่จำเจตนารมณ์แบบนี้แต่ก็มีคนหลายประเภทเหมือนกันนะครับลักษณะการทำบุญอย่างที่ พ่อเคยเล่าให้ให้ฟังเหมือนกันนะครับว่าอย่างเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งพระสันตะปาปาฟรานซิสนี่ ใน ขณะที่ปุงได้ทำงานกับคนยากจนกับ ตอนที่ยังเป็นคาร์ดินัลอยู่เนี่ย ท่านบอกว่ามี เศรษฐีนีคนหนึ่งเนี่ย ก็เห็นกิจกิจการของพระองค์ โอ้โหทำเพื่อคนจนคนที่สลัมมากมาย จึงติดต่อมาอยากจะช่วย โครงการ ทำบุญสนับสนุนโครงการของพระองค์นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าได้ก็เชิญมาเมื่อมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีนักหนังสือพิมพ์มีนักข่าวมี โทรทัศน์มีทุกคนนิตยสารมา แล้วก็เพื่อจะถ่ายภาพแล้วก็มอบซองอันหนึ่งให้พระสันตะปาปา ตอนนั้นยังเป็นพระคาร์ดินัลนะครับ ที่จะไปใช้จ่ายทำโครงการแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายและพระสันตะปาปาก็รับนะก็ต้องรับ แต่พอเปิดซองออกมาเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่ถ้าเทียบแล้วสัก ร้อยดอลลาร์ สามพัน บาทได้มั้ง คือเป็นแบบนี้คนประเภทนี้ก็มีนะครับบางที เขาเห็นแบงค์ของเขาเรียกว่าห้าร้อยบาทนี่มันโอ้โหเหมือนกับ ห้าล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นบางคนประเภทนี้ก็มี ฉะนั้นการที่เรา ทำสิ่งต่างๆเนี่ยเราต้องคิดถึงสิ่งที่เรามีเนี่ย เราได้มาอย่างไรนี่เป็นพระพรของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มากที่ประทานให้กับพวกเราแต่ละคน คนที่สะสม ทรัพย์สมบัติมากๆเนี่ยถ้าจะพูดกันตามตรงแล้ว ในชีวิตจริงของเขาเนี่ยเพราะเขาขาดความมั่นใจ เขาต้องการที่เรียกว่าความมั่นคงเพราะว่าด้วยความจริงในส่วนลึกของใจเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มีความสุขแท้ก็ได้ ก็มีหลายคนทีเดียวที่เป็นแบบนั้นเพราะว่า เอ่อเรียกว่า ว่าไม่รู้อนาคตว่าจะเป็นอย่างไรแล้วเราก็เห็นประสบการณ์ในชีวิต มากมายทีเดียวหลายต่อหลายบุคคล แต่พ่อก็เล่าแล้วเล่าอีกนะครับแต่ก็อยากจะเล่า ให้ฟังว่าบางคนเขาพบสัจธรรมในชีวิตเนี่ยก็ต่อเมื่อตัวเองต้องเผชิญกับความทุกข์จริงๆแล้วในที่สุดแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ เคยเล่าให้ฟังถึงแม้กระทั่งอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยอายุเพียงสามสิบสามปีสามารถที่จะครองแผ่นดินทั้งทั้งตั้งแต่ ประเทศกรีซ เรื่อยมาอาณาจักรนั้นน่ะเฮเลนิกเนี่ยนะจนไปถึงบาบิโลนแล้วได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วหนสุดวันที่เขาตายเขาก็สั่งนะเขารู้ตัว เขาก็บอกว่าให้แห่ ศพเขาแล้วก็เอามือสองข้างแบออกมาที่บนแคร่ที่หามตอนนั้นยังไม่ได้ใส่ใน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 โลงศพ เขาบอกแล้วให้เตือนคนให้รู้ว่า ในที่สุดแล้ว ทั้งเงินทองทั้งอำนาจทั้งสิ่งต่างๆที่สะสมไว้เอาอะไรไปไม่ได้สักหนึ่งชิ้นดังนี้เป็นต้น อย่างเช่นเคยเล่าให้ฟังถึงดารานักแสดงคนดังคนหนึ่งโจเหวินฟะเนี่ยพ่อชอบที่จะมาเล่าเพราะว่าเขาเขาสอนใจดีเขาได้เงินเป็นหลายหมื่นล้านจากการแสดงในชีวิตเพราะเขาจนมาก่อน เขารู้ความยากจนคืออะไรแต่เขาไม่ลืมตัวไง เมื่อไม่ลืมตัวเขาจึงแบ่งให้แต่ว่าคำหนึ่งที่ชอบเขาบอกว่า อ๋อทรัพย์สมบัติที่ได้มานั้นพระเจ้าฝากเอาไว้ และต้องมากับความรับผิดชอบ ในการเจือจุนบุคคลอื่นวันนี้เราจึงต้องคิดนะครับความร่ำรวยนั้นเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขณะเดียวกันการช่วยคนยากจนนั้นก็เป็นโอกาส ที่ทำให้เราสะสม ทรัพย์สมบัติเป็นการลงทุนด้วยชีวิต เราไม่ได้ลงทุนด้วย เงินทองอะไรมากมายในชีวิตนิรันดร์แต่ว่าเราลงทุนด้วย ด้วยชีวิตของเราจริงๆนะครับอยากให้สังคมบ้านเราคนมีมากก็ให้คนที่มีน้อย ดังนี้เป็นต้น แล้วพ่อก็ ต้องขอพระเจ้าตอบแทนน้ำใจแหละเพราะว่ามีหลายคนเขาจิตใจดีจริงๆแต่ขณะเดียวกันก็เปลี่ยนขอพระองค์ได้เปลี่ยนแปลงจิตใจคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องนี้ วันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ในพระวรสารนั้นก็เตือนสติเรามากมายทีเดียวเพราะอะไรเพราะบรรยากาศเนี่ยเราต้องต้องวาดภาพนิดหนึ่งนะครับย้อนหลังไปในอดีต บรรดา ศิษย์ของพระเยซูคริสต์นั้นถกเถียงกันใครจะใหญ่ใครจะมีตำแหน่งใครจะ ได้รางวัลอะไรมากมายในชีวิต เขาเถียงกันดังนั้นเมื่อเวลาพระเยซูคริสต์กลับมาที่บ้าน ก็คาดว่าเป็นบ้านของไซมอนปีเตอร์นั่นแหละแล้วก็ในครอบครัวตอนนั้นปีเตอร์ก็มี มีภรรยามีลูกเนี่ยแหละพระเยซูคริสต์จึงนำเด็กขึ้นมาวางไว้บนตัก แล้วก็พูดให้ฟัง ว่าเด็กนี้ใสซื่อ ที่บริสุทธิ์อย่างอย่างอย่างไรก็ ก็ใครมีจิตใจใสๆซื่อๆก็เป็นแบบนี้ จะ ถ้าใครทำลายเป็นที่สะดุดทำลายเด็กผู้ที่ใสซื่อบริสุทธิ์เนี่ยเป็นที่สะดุดเนี่ยอันนั้นเนี่ย สมควรจะหลายประการนะครับ สมควรที่จะต้องคิดว่าตัวเองนั้นเนี่ย น่าจะพูดง่ายๆว่าเอาเอาโม่ไป แขวนคอแล้วไปถ่วงน้ำทะเลตายดีกว่าฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันจะเป็นอุปสรรค กับชีวิตเราเนี่ยทำให้เราเจริญชีวิตแล้วมันเป็นที่สะดุดเป็นอุปสรรคชีวิตนะให้มันตัดทิ้งไปอะไรที่เป็นเหตุทำให้เราต้องทำบาปมากมายเราก็ต้อง กล้าหาญที่จะเลือกสิ่งที่มีคุณค่าจริงในชีวิตของเราวันนี้เป็นคำสอนที่หนักนะครับเป็นคำสอนที่ตรงมากแล้วก็แรงมากแต่ทว่า มีอันหนึ่งที่อยากจะบอกให้ฟังก็คือพระเยซูคริสต์เน้นอยู่เรื่องหนึ่ง ในขณะที่บรรดาศิษย์เนี่ยถกเถียงกันใครจะยิ่งใหญ่ใครจะอะไรใครว่าก็เป็นการกีดกันคนอื่นเขาเหมือนกัน แล้วก็ได้ ใช้ชีวิตแบบเหมือนกับสร้างศัตรูโดยที่ โดยที่ไม่จำเป็น ฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงเน้นวันนี้อยู่กับทุกคนอย่างสันติสุขอย่าแบ่งเขาแบ่งเรา เราในช่วงนี้ยังอยู่ในบรรยากาศของการก้าวเดินไปด้วยกันเรื่องซีนอดเนี่ยยิ่งสำคัญ อย่าแบ่งเขาแบ่งเราอย่าตัดสินใคร อย่าที่ไปดูถูกดูหมิ่นผู้ใด ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมดคนรวยคนจนคนที่อะไรต่างชั้นต่างอะไรเราทุกคนต้องอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข ฉะนั้น วันนี้พระเยซูคริสต์เปรียบเทียบใช้คำอุปมามากมายนะครับ เรื่องของแม้กระทั่งว่าถ้าเรามีจิตใจดี เรามอบให้น้ำดื่มแก่คนจนเพียงแก้วเดียวเนี่ยบำเหน็จรางวัลก็ยิ่งใหญ่แล้ว เป็นธรรมเนียมที่ ไทยๆวัฒนธรรมของเรามากเหมือนกันนะครับแขกไปใครมา มาสิ่งแรกก็ต้องทำก็คือให้น้ำดื่ม เราก็ดื่มดื่มดื่มอะไรไหมเราไม่ต้องถามหรอกเราก็ยกมาแล้วเราก็จะมีน้ำให้ดื่มนี่แหละถ้าเรามีจิตใจดังนี้ก็จะเป็นจิตใจผู้ที่ประเสริฐ ฉะนั้นวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยเราอย่าได้ลืมแสดงว่าเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยแม้ให้น้ำเย็นหนึ่งแก้ว กับใคร เมื่อสองสามวันนี้ได้ยินเรื่องราวที่พ่อไปฝังศพอาม่า มาริยากัลยาแซ่เฮงเนี่ย ลูกหลานได้เล่าให้ฟัง หลานสาวเนี่ยจ๋าเขาเล่าให้ฟังว่า อาม่าเนี่ยแม้กระทั่งว่าอยู่ที่บ้านเนี่ย เวลากลางคืนค่ำๆกลางคืนมีคนมาเก็บขยะเขาก็คงเหน็ดเหนื่อย อาม่าเขาก็จะเก็บเก็บเรียกว่าอาอาหารไว้บ้าง หรือว่าไปรษณีย์มาแดดร้อนๆจะมาส่งจดหมายก็เตรียมน้ำเย็นเตรียมแช่เรียกว่าเครื่องดื่มเอาไว้ในตู้เย็นแล้วก็มอบให้เขานี่เป็นสิ่งเล็กน้อยแต่เป็นตัวอย่างที่ปฏิบัติจริงพ่อเองก็รู้สึกทึ่งกับเรื่องพวกนี้เพราะบางทีเราก็ไม่ได้คิดนะครับว่าเรามีรอปอภอที่ยืนอยู่ทั้งวันตากแดดเราเคยคิดไหมที่จะผ่านไปเอาเอาน้ำไปดื่มสักหน่อยหรืออะไรดังนี้เป็นต้นนะครับ แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้อง คิดถึงจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนี้ก่อนแหละ ว่าเราจะต้องทำอะไรบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดเรานะครับและมีเรื่องหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ให้คำเปรียบเทียบที่ดีมากนะครับ ก็ในขณะที่บรรดาศิษย์เนี่ยถกเถียงกันเรียกว่าอยากจะยิ่งใหญ่แหละ แต่ว่าก็พยายามที่จะพระพระองค์จึงพูดถึงเรื่องเกลือ บอกเกลือเนี่ยมันจะมีคุณค่าเกลือนี่มันเค็มไง สมมติเกลือมันมีคุณค่าก็ต่อเมื่อมันรักษาความสิ่งที่เค็มไว้ แต่บางทีเมื่อเราทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย เขาก็เหมือนกับเราจะไปสาดเกลือทิ้งไปไปโยนให้คนอื่นให้คนอื่นมันต้องเค็มแต่ตัวเราเองเนี่ยไม่รักษาความเค็มเอาไว้เลย ฉะนั้นเราต้องรักษาสันติสุขจากตัวเราเองดุจที่เกลือเนี่ยรักษาสิ่งที่เค็มเอาไว้ตัวเราจะต้องเข้มงวด ตัวเราจะต้องเคร่งครัด กับตัวเราเองก่อนก่อนที่จะไปโยนให้คนอื่นเขาทำให้ปฏิบัติตามนี่เป็นข้อคิดสำหรับวันวันนี้นะครับ พ่อเองก็มีสิ่งที่คิดมากมายแหละโดยเฉพาะถ้าพูดเรื่องน้ำนี่ก็จะพูดกันไม่ค่อยจบหรอกเพราะว่าน้ำนี่มันจะเป็นทรัพยากรที่พระเจ้าประทานให้แต่เราเองล่ะก็ใช้ น้ำใช้แม่น้ำสายน้ำเนี่ยมาเป็นวิถีการเมืองซะบางประเทศตอนนี้คนยากจนไม่มีน้ำจะกินแม้กระทั่งประเทศของภาษาป่าเองนะอาร์เจนตินาเนี่ย ก็มีบริษัทผูกขาดที่จะขายน้ำแหละฉะนั้นคนจนไม่มีสิทธิ์ดื่มเลยในแอฟริกาไม่ต้องพูดถึงนะครับเราก็เห็นมากมายในประเทศเรายังมีความมั่งคั่ง แล้วก็สมบูรณ์ฉะนั้นเราต้องรักษาสิ่งนี้ไว้อย่างดีนะครับวันนี้ก็อยากจะเล่าหลายสิ่งหลายอย่างให้ฟังวันนี้พ่อก็ภาวนาสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามามากมายเช่นเดิมนะครับเจตนารมณ์พ่อ ที่พ่อเองแม้ไม่ได้กล่าวถึงทุกคนแหละแต่ว่าก็ได้คิดถึงในผู้ที่ขอคำภาวนามาโดยเฉพาะอยากจะภาวนาสำหรับผู้ล่วงลับผู้ที่ เป็นที่รักของเราทุกคนที่จากไปนะครับก็ยังคิดถึงอาม่ามาริยากาลยาแซ่เฮงอยู่เราคิดถึง กำนันทองล้วนเปลี่ยนพันธ์ที่เป็นเหมือนกับพี่ชายพ่อเองเราคิดถึง บรรดานักบวชชายหญิงที่ล่วงลับไปบรรดามิชชันนารีที่ล่วงลับไป พ่อภาวนาสำหรับผู้เจ็บป่วยที่อยู่โรงพยาบาลทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ยังคิดถึงอันโตนิโอพราดาเจริญสุข แล้วก็คิดถึงคุณพ่อไพโรจน์สมงามคิดถึงยอแซฟวายุแสงคำที่เป็นเด็กหนุ่มอย่าเพิ่งถอดใจ แล้วก็ยังมีญาติพี่น้องของเราผู้อาวุโสที่นอนเจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งหลายทั้งปวง ก็ขอพระเจ้าเป็นผู้เสริมกำลัง และพ่อไม่ลืมคนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์และผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ทุกๆคน และนอกนั้นก็สำหรับผู้ที่ต้องการจะภาวนาร่วม กับกับพ่อในบูชาขอบคุณจากแท่นบูชาที่นี่นะครับขอพระเจ้าได้ประทานพระพรให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขวันนี้เป็นคำที่พระเยซูคริสต์ต้องการมากที่สุดได้ย้ำเตือนในพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าประทานพระพรในวันนี้ให้ทุกคนก้าวเดินไปอย่างสันติสุขอาเมน